ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม แค่ขอได้บอกว่าฉัน
คุณแจ้นคุณแจ้นค่ะช่วยด้วยค่ะ
เอ้าน้องจำปีมีอะไรครับ
ไอ้จิ๊บมันจะคลอดค่ะ
เอ้าเหรอครับไปครับไปเขาฟังไปเร็ว
จะไปไหน
ก็ไปโรงพยาบาลนะสิจิ๊บเขาจะคลอดแล้วไป
เธอจะปิดบังฉันนานแค่ไหนอะ
นี่เขาฟังอย่าเพิ่งซักอะไรตอนนี้ได้ป่ะไป
แล้วจะให้ฉันซักตอนไหนล่ะเธอถึงจะบอกฉันฉันผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะแจ้ง ทำคนแล้วแบบไม่รับผิดชอบอะ
เขาฟังอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยนะจิ๊บเขาจะคลอดแล้วนะไปช่วยกันเร็วไปเร็วไปไปเร็ว
ป้าจำปีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
จิ๊บคลอดยังคะ
ยังเลยค่ะท้องสาวก็แบบนี้แหละค่ะมันจะคลอดยากนิดนึงนะขอบคุณนะคะที่มากันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับนะไม่เป็นไรครับ
จ้ะ
ครับ
คลอดแล้วค่ะ
น่ารักจังเลย
เป็นผู้หญิงค่ะ
ฮะ
ตัวขาวเหมือนแม่ แต่ว่าตัวเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าคลอดก่อนกำหนดค่ะ
ครับ โอ้ ข้าวฟ่าง ดูสิ เมื่อก่อนเนี้ยเราก็ตัวเล็กแค่นี้เองอะ
ใช่
น่ารักไหมน่ารักไหม
น่าเกลียดน่าชังมากเลยสุชาดูสิ
โอ้ลูกโอ้ไม่ร้องค่ะลูกไม่ต้องโอ้
ค่ะ ก็
แม่เด็กเป็นยังไงคะ
ลูก โอ้ลูก
ปลอดภัยดีค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเด็กไปชำระร่างกายก่อนนะคะ
ได้สิครับได้ครับเชิญครับ ระวังลูกระวัง
ค่ะ เดี๋ยวญาติรอที่ห้องพักก่อนนะคะ
ครับครับครับ
เปิดประตูให้นะ คุณ คุณแจ้งกับคุณข้าวฟ่างกลับไปก่อนเถอะนะคะรบกวนมาทั้งคืนแล้วน่ะ
ได้ครับดีใจด้วยนะครับนะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวอีฉันจะนอนที่นี่แหละค่ะคืนนี้
ครับ
ค่ะงั้นลานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ
ค่ะแล้ววันหลังจะมาเยี่ยมใหม่นะคะไปแล้วค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อ้าว ข้าวฟ่าง ฟาง สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เพื่อนใหม่มาแล้วมีอะไรรับใช้ไหม นี่อย่าทำตัวเป็นเด็กได้ไหมเนี่ยกำลังจะเป็นแม่คนแล้วนะ
เป็นห่วงเหรอ
เออก็เป็นห่วงนะสินี่คนทั้งคนเนี่ย เออ ฟางดูสิเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ตัวเล็กแค่นี้เองอะ
ใช่
น่ารักไหมน่ารักไหม
แม่เด็กเป็นยังไงคะ
ปลอดภัยดีค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเด็กไปชำระร่างกายก่อนนะคะ
ระวังหลุด
ค่ะ เดี๋ยวย่ารอที่ห้องพักก่อนนะคะ
ว่าไงครับฟัง
ฉันอยากจะไปเยี่ยมจิ๊บอะ
ก็ไปสิ
พรุ่งนี้นะ
ได้
เดี๋ยว ฉันไปนอนก่อนก็แล้วกันนะ1004ไหนอะ
นี่ไงนี่ไง อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลองไปดูดิ
อ้าว
เฮ้ย
คุณแจ้งคุณเขาฟัง
น้าจำปีครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อีจิ๊บสิคะอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาบอกว่าจะฆ่าตัวตายค่ะ
เฮ้ย ทำไมล่ะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเปล่าไม่อยู่เลยนะคะเนี่ยต้องเรียกหมอมา
อะไรบ้างเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ไม่มีอะไรแล้วหรอกครับคุณพ่อผมฉีดยานอนหลับให้เธอละนะครับ มันเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะครับเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้เองนะครับ เกิดเนื่องจากไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวหลังคลอดยังไงนะครับภาวะนี้นะครับบางคนก็เกิดนะครับบางคนก็ไม่เกิดนะครับ ลูกคนแรกนี่ครับยังไงก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะครับ
เข้ากันเถอะค่ะ
คุณพ่อ
ก็ อาจจะคิด อาจจะคิดคำว่ารักคงไม่สำคัญเท่ากับใจ เท่ากับใจ ใจที่เรามีกันและกัน